ต่อมาเรื่องขององค์ประกอบที่สองก็คือสถานีรถไฟเนาะสถานีรถไฟเนี่ยทุกคนน่าจะพอรู้จักอยู่แล้วเนาะก็คือ terminal ของเราเนาะทุกๆรูปแบบของการขนส่งเนี่ยจำเป็นจะต้องมีสถานีเนาะสถานีต่างๆในการวาง ไม่ไม่ใช่วางเนาะขึ้นลงแล้วกันเนาะขึ้นลงสินค้าหรือให้ผู้โดยสารสามารถเป็นจุดที่เป็นศูนย์รวมเนาะเช่นสถานีขนส่งหมอชิตอ่าผู้โดยสารก็มีความต้องการเดินทางก็มาเป็นศูนย์กลางการขนส่งทางถนน ทางรถไฟก็สถานทางการขนส่งทางรางก็เหมือนกันสถานีรถไฟตามเมืองเนาะตามอำเภอตามจังหวัดต่างๆเนี่ย ผู้ประกอบการจริงๆแล้วเนี่ยต้องศึกษาด้วยว่าตนเองลูกค้าของตนเองหรือจุดประสงค์ของตนเองในการทำธุรกิจเนี่ยไปในจังหวัดนั้นๆแล้วเนี่ยมีสถานีรถไฟที่สามารถ จอดแวะเติมสินค้าขึ้นลงสินค้าได้หรือเปล่าหรืออยู่เป็นจังหวัดข้างเคียงก็อาจจะที่บอกไปใช้รูปแบบอื่นๆเข้ามาผสมผสานกันเนาะรูปแบบหน้าตาของสถานีรถไฟโดยทั่วไปเนี่ยถ้าสถานีกลางของเราตรงนี้ก็คือสถานีอะไรเอ่ย ใครเคยผ่านบ้าง ใครยังไม่เคยเห็นเลยใครไม่เคยไปบ้าง มีไหม มียังไม่เคยเนาะต้องหาโอกาสไปเนาะก็ปัจจุบันก็มีรถไฟใต้ดินไปถึงแล้วเนาะอ่ะหรืออยากจะฮิปสเตอร์ก็นั่งจากรังสิตไปหัวลำโพงก็ได้เนาะประมาณชั่วโมงกว่าเนาะประมาณชั่วโมงกว่าก็ต้องใช้อย่างอื่นเนาะขับรถเองประมาณสี่สิบนาทีเนาะตรงนี้ถ้ารถไม่ติด สถานีรถไฟหัวลำโพงตรงนี้ก็คือสถานีกลางของประเทศเลยเป็นกิโลเมตรที่ศูนย์เวลาเราดูเส้นทางเดี๋ยวจะสอนดูเส้นทางกิโลเมตรที่ศูนย์เริ่มจากตรงนี้สถานีกรุงเทพกิโลเมตรที่ศูนย์เวลาเราจะเดินทางเราก็ต้องดูเรื่องของระยะทางด้วยเนาะระยะทางเดี๋ยวค่อยว่ากันว่าดูอย่างไรเนาะก็จะมีให้ รถจากเปลี่ยนเติมน้ำมันเนาะสับเปลี่ยนขบวนหรือขนสินค้าขึ้นลงหรือขนผู้โดยสารก็ได้ผู้โดยสารก็เดินทางขึ้นลงรถไฟที่สถานีรถไฟ ทีนี้เรามาดูเรื่องของสินค้าบ้างเนาะสินค้าในทางโลจิสติกส์ของเราเนาะก็จะมีสถานีที่เกี่ยวข้องกับ การขนส่งสินค้าโดยอาจจะเป็นตู้คอนเทนเนอร์เนาะตรงนี้ก็คือ สถานีบรรจุแยกสินค้ากล่องอันนี้ชื่อ ภาษาไทยเนาะสถานีบรรจุและแยกสินค้ากล่องอันนี้เดี๋ยวดอกจันสองสองเอ่อสองสถานีเนี้ยถัดไปให้ด้วยเลยเนาะทีเดียวเนาะ ไอ ซี ดี เนาะ Inland Container Depot ของเราเนาะ ไอ ซี ดี ตรงนี้อยู่ที่บริเวณลาดกระบังเนาะอ่าเป็นสถานที่ที่ให้สำหรับการขนส่งทางรางเอาตู้สินค้ามาจากทางถนนมาสับเปลี่ยนรูปแบบการขนส่งไปทางรางต่อที่ลาดกระบังแล้วก็ลากตู้สินค้าด้วยรถไฟไปที่แหลมฉบัง อยู่ลาดกระบังกรุงเทพแหลมฉบังชลบุรีแหลมฉบังมีท่าเรืออะไรเอ่ยท่าเรือ ก็แหลมฉบังนั่นเองเนาะเป็นท่าเรือของ การขนส่งทางน้ำท่าเรือหลักของเรา แต่มันก็จะมีท่าเรืออื่นๆ เดี๋ยวว่ากันในการขนส่งทางน้ำเนาะ ตรงนี้เป็นส่วนที่จะ ช่วยเราในการ support อุตสาหกรรมด้านโลจิสติกส์เนาะ อีกอันนึงก็คือย่านกองเก็บตู้คอนเทนเนอร์ อันนี้ดูภาษาไทยและภาษาอังกฤษนิดนึงเนาะ ย่านกองเก็บตู้คอนเทนเนอร์ อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่ไว้สำหรับ วางให้เช่าพื้นที่วางตู้คอนเทนเนอร์เนาะ หรือในส่วนที่จะกระจายสินค้ามีทั้งตู้เปล่าตู้ที่บรรจุสินค้าไว้แล้วก็ได้เนาะ อันนี้เรียกว่า container yard หรือ ซี วาย เนาะ ตัวย่อก็คือตัวขึ้นต้นเนาะ คอนเทนเนอร์คือตัว C yard ก็คือ Y เนาะ ซี วาย เนาะ ตรงนี้ ในส่วนของย่านกองเก็บตู้คอนเทนเนอร์ของการรถไฟเนาะ หรือ ซี วาย ของการรถไฟเนี่ย ก็จะมีส่วนที่เป็นของภาครัฐเหมือนกันเนาะ อันนี้อาจารย์เพิ่มเติมขึ้นมาให้เนาะ ก็จะมีย่านกองเก็บตู้ที่เป็นศูนย์กลางของแต่ละภาคเนาะ แน่นอนการขนส่งสินค้า ทางรางเนาะ มันก็จะไม่ได้ไปทั่วทั่วทุกจังหวัดเนาะ มันก็จะมีย่านกองเก็บตู้คอนเทนเนอร์ไว้เป็นศูนย์กลางของการขนส่ง เอารูปแบบอื่นๆมาสับเปลี่ยนกับรูปแบบรางลากตู้สินค้าส่งต่อไปให้กับลูกค้า ตรงนี้จะเป็นสถานที่ที่ภาครัฐคอยให้บริการอยู่ ภาคเหนือสถานีรถไฟศิลาอาสน์อยู่ที่อุตรดิตถ์เนาะ ตรงนี้ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานของเราก็คือกุดจิกอยู่ที่สูงเนินนครราชสีมา ท่าพระที่ขอนแก่นเนาะ แล้วภาคใต้ก็คือทุ่งโพ ปัจจุบันก็จะมีทุ่งสง ทุ่งโพอยู่นครศรีธรรมราช ทุ่งสงอยู่สุราษฎร์ธานีก็จะเพิ่มเติมเข้ามาเนาะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวอาจารย์ให้ดูภาพรวมเนาะ มันอาจจะเป็นรูปที่มันค่อนข้างใหญ่นิดนึงเนาะ เดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะ ตรงนี้เนาะ เป็นทั้งแผนของภาครัฐ เป็น container yard ของเอกชน แล้วก็ container yard public เนาะ public ของคือรถไฟไทย ซี วาย สาธารณะโดยทั่วไป ที่อาจารย์บอกเมื่อกี้มีสถานมีตามหัวเมืองเนาะต่างๆ ตามภูมิภาคเนาะ ก็ สถานีถ้าเป็นสีฟ้าก็คือที่มีอยู่แล้วปัจจุบันที่เป็นของภาครัฐตรงนี้เนาะศิลาอาสน์อยู่ที่อุตรดิตถ์เนาะเวลาเราจะกระจายสินค้าต่อเนื่องหรือเราจะเช่าพื้นที่ของ ซี วาย เนาะถ้าเราขนส่งทางรางเนี่ยเราก็เช่าตรงเนี้ยหรือถ้ามันลูกค้าของเราอยู่เหนือขึ้นไปเนาะเราก็อาจจะใช้ขบวนรถอื่นๆส่งสินค้าไปก่อน เนาะส่งสินค้าไปก่อนและถ้าอยู่ข้างเคียงบริเวณอีสานล่างเนาะเราก็อาจจะใช้รูปแบบอื่นๆเข้ามาช่วยในการขนส่งได้เอาทางรถยนต์เข้ามาเนาะ ตรงนี้ก็จะเห็นอยู่แล้วก็จะมีของเป็นแผนเนาะของภาครัฐปัจจุบันก็มีการก่อสร้างอยู่เนาะสีแดงต่างๆก็มีที่ลำพูนเชียงของอันนี้ออกไปที่สปป.ลาวได้เนาะ บ้านป่าซางตรงนี้ก็เป็น ซี วาย ที่เป็นแผนของภาครัฐ แต่ก็จะมีของภาคเอกชนเนาะก็จะมีโซนภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เดี๋ยวลองดูรูปนิดนึง ตรงนี้เนาะจะให้เห็น ซี วาย ที่บอกไปภาคอีสานเนาะถ้ามองสีฟ้าก่อนสีสีฟ้าเป็นของภาครัฐที่ปัจจุบันเปิดเปิดให้ดำเนินการมาแล้ว เป็น ซี วาย Container Yard ของการรถไฟเนาะ สถานีกุดจิกเนาะสถานีกุดจิกตรงนี้อยู่ที่
สถานีจุกจิก
นครราชสีมาเนาะก็กระจายสินค้าโซนอีสานใต้เนาะเรียกเป็นอีสานใต้แล้วกันเนาะอยู่ด้านล่าง ส่วนอีสานเหนืออีสานด้านบนเนาะเราจะไปที่ขอนแก่น ท่าพระเนาะอ่า ก็กระจายสินค้าไป ก็จะมีของเอกชนด้วยเนาะเอกชนต่างๆ ที่คอยให้บริการเนาะมาบตาพุดตรงนี้มีทั้ง ไอ ซี ดี มีทั้ง ซี วาย เลยเชื่อมโยงกับตัว ท่าเรือมาบตาพุดระยอง ท่าเรือแหลมฉบังชลบุรีก็ได้เนาะตรงนี้ก็จะมีการเชื่อมโยงทางโซนตะวันออกที่เป็นอุตสาหกรรมหนักๆ แล้วก็มีสุดท้ายก็คือโซนใต้ของเราเนาะภาคใต้เนาะก็จะมีที่ทุ่งโพเนาะทุ่งโพนครศรีธรรมราช แล้วก็จะมีทุ่งสงเนาะตรงสุราษฎร์ธานีก็มีเนาะตรงนี้ทุ่ง หลากหลายเราก็ดูว่าเราจะกระจายสินค้าไปโซนไหน เราอาจจะใช้บริการสถานีที่เป็นสถานีของการขนส่งที่เป็นเป็นสินค้าก็คือลาน ลานกองตู้สินค้าก็ได้เนาะตรงนี้ ต่อเนื่องในสไลด์ของเราอีกนิดนึงก่อนเนาะก็ ดูต่อเนื่องในองค์ประกอบถัดมาเนาะก็คือมี ตัวเส้นทางมีสถานีแล้วเนาะก็คือมีอีกหนึ่งส่วนที่เป็นองค์ประกอบประกอบรวมกันสามารถขนส่งได้ก็คือยานพาหนะตรงนี้ก็คือรถไฟเนาะตัว รถไฟของเราเนี่ยมันจะมีสองส่วนที่อยากจะให้เรารู้ก็คือหนึ่งเลย ส่วนที่จะทำขบวนลากจูงได้ก็คือตัวรถจักรหัวรถจักรของเราเนาะก็คือแล้วแต่ ประเภทต่างๆที่นำจัดซื้อเข้ามาเนาะประเทศไทยของเราก็อาจจะมีอายุที่ค่อนข้างนานนิดนึงเนาะหัวรถจักร ตัวรถจักรหนึ่งส่วนแล้วก็ตัวรถพ่วงเนาะตัวรถพ่วงตรงนี้เนาะ อ่ะตัวรถพ่วงตรงนี้เป็นส่วนสำคัญเนาะก็จะมีพิกัดการบรรทุกเนาะรถพ่วงคืออะไรก็คือใช้สำหรับขนส่งผู้โดยสารแล้วก็สินค้าเนาะตรงนี้ฝากตรงเนี้ยไฮไลท์ไว้นิดนึงก็ได้เนาะมีรถประเภทสี่ล้อและแปดล้อเนาะก็จะรับน้ำหนักได้ แตกต่างกันสี่ล้อตัวโบกี้ที่เป็นรถพ่วงนั่นแหละเนาะสี่ล้อก็จะประมาณสิบห้าตันเนาะแล้วก็แปดล้อประมาณสี่สิบตันต่อหนึ่งคันเนาะตรงนี้อ่ะลักษณะของเขาเนาะก็จะเป็นทั้งรถเปิดมีหลังคาไม่มีหลังคาก็ได้มีรูปให้ดูในสไลด์ถัดไปเนาะ อันนี้ก็จะไว้สำหรับขนส่งสินค้าโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นขนส่งสินค้า อ่ะตรงนี้อยากให้เราดู concept นิดนึงเนาะ เวลาเราจะไปติดต่อเจรจาต่อรองเรื่องของการขนส่งกับรถการรถไฟเนี่ยเขาก็จะมีชนิด ของตู้หรือรถพ่วงนั่นแหละเนาะทางการก็คือรถพ่วงที่เราเรียกกันก็คือตู้ขนส่งเนาะจะมีสี่ล้อตรงนี้เนาะล้อกลมๆอันนี้สี่ล้อเนาะสี่ล้อ คู่นี้ก็คือสองล้อคู่นี้ก็คือสองล้อนับเป็นสี่ล้อเนาะอันนี้ก็จะขนส่งสินค้าได้ไม่น้ำหนักไม่ค่อยเยอะต่างจากตรงนี้โบกี้ ตู้ใหญ่อ่าเป็นมีแปดล้อล้อมันจะมาเป็นคู่เลย ด้านนี้หนึ่ง สองแล้วก็คู่ของเขาสาม สี่ ห้า หกและก็เจ็ด แปดที่เป็นคู่ของเขาอันนี้คือแปดล้อเนาะตู้แปดล้อก็อยู่ที่ว่าเราจะขนส่งสินค้าน้ำหนักเท่าไหร่ปริมาตรทั้งหมดเท่าไหร่มีชนิดรถอันนี้ชื่อของการรถไฟเขาตั้งมาเนาะตู้ใหญ่ก็ลักษณะเป็นตู้แบบนี้มีฝาปิดมิดชิดมีหลังคาเนาะก็สามารถปกคลุมปกป้องสินค้าได้ในระดับหนึ่งเนาะอักษรย่อตู้ใหญ่ถ้า แปดล้อจะมีคำว่าโบกี้เข้ามาบตยโบกี้ตู้ใหญ่เนาะก็ดู หนึ่งส่วนก็คือเราจะต้องดูว่า ลักษณะปริมาตรหรือ dimension ของตัวระวางภายในโบกี้เนี้ย มันจะ support เราได้มากน้อยเพียงไหนเนาะมันจะ support เราได้มากน้อยเพียงไหนจะสังเกตได้ว่า กว้างเนี่ย สูตรกว้างยาวสูงอันนี้เรียนคณิตศาสตร์ป สอง ได้เนาะกว้างคูณยาวคูณสูงเนาะมีบอกอยู่แล้วเนาะเป็นปริมาตรอันนี้เป็นมิลลิเมตรเนาะเวลาเราทำงานเราอาจจะคูณเป็นเซนติเมตรคูณเป็นเมตรก็คูณเข้าไปเนาะคูณหารกันเองเนาะตรงนี้ความกว้างไม่แตกต่างกันมากนะเนาะไม่แตกต่างกันมากนะส่วนที่มันแตกต่างที่จะทำให้เราจุสินค้าได้ก็คือดูความยาวเนาะความยาว หกพันเก้าร้อย มิลลิเมตรกับ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย มิลลิเมตร เราก็จะวางบรรจุสินค้าของเราได้ความยาว ความกว้างเนี่ยเป็นข้อจำกัดอาจจะเป็นของขนาดรถแล้วก็ขนาดของรางรถไฟที่เป็นหนึ่งเมตรของประเทศไทยแต่เวลาเราไปดูในต่างประเทศเนี่ยรางรถไฟเขาอาจจะ หนึ่งจุดสี่สามห้า เขาอาจจะมีฐานเพลาล้อที่ค่อนข้างกว้าง เราก็อาจจะมีด้านด้านกว้างเนี่ยมันอาจจะบวมข้างออกไปได้อีกเพราะว่าเนื่องจากขนาดรางมันกว้างขึ้น ตรงนี้เราดูเนาะ ให้เหมาะสมก็อาจจะเน้นไปที่ความยาวเนาะดูซิว่าจุสินค้าได้เท่าไหร่เราเช่ารถเราเช่าตู้รถพ่วงมาแล้วหนึ่งตู้สมมติเนาะเราก็ไปดูซิว่าลูกค้าเรามีความต้องการขนส่งสินค้าเรื่องของแพคเกจจิ้งเนี่ยปริมาตรแพคเกจจิ้งเท่าไหร่แล้วก็คูณเข้าไปเอาพาเลทใส่เข้าไปได้เท่าไหร่เนาะก็คูณเข้าไปกับความยาว ของตัวรถพ่วงส่วนความสูงก็ไม่แตกต่างกันมากนะใกล้เคียงกันเนาะใกล้เคียงกัน ความสูงเนี่ยก็คือจากพื้นตรงนี้เนาะจนถึงหลังคาเราก็ดูซิว่าเราวางเรียงซ้อนสูงได้เท่าไหร่กี่ชั้นอันนี้ อาจารย์อาจจะไม่มีตัวเลขบอกโดยตรงเพราะว่าเนื่องจากเวลาเราไปประกอบการเองเนี่ยสินค้าเราจะแตกต่างกันบางคนก็วางบนพาเลทบางคนก็ไม่มีพาเลทรองรับ ก็อยู่ที่ว่าความสูงที่เราวัดเราต้องวัดขนาดของสินค้าก่อนแล้วเราก็ไปดูข้อจำกัดที่การรถไฟเขามีอุปกรณ์ยานพาหนะให้บริการเราเนี่ยลักษณะเป็นแบบนี้ ก็เลือกสินค้า แพ็คใหม่ repack ใหม่รวมเป็นหน่วยหรือยังไงก็ได้ให้มันขนไปได้รอดปลอดภัยเนาะข้อจำกัดก็คือเอาตัว dimension ของขนาดรถพ่วงเนี่ยตั้งก่อนแล้วเราก็จัดแจงสินค้าของเราเข้าไปให้มันพอดีก็ได้เนาะอีกหนึ่งส่วนก็คือตัวน้ำหนักเนาะก็คือดูน้ำหนักที่สามารถรองรับหรือบรรทุกได้ มีน้ำหนักรถเปล่าแล้วก็น้ำหนักบรรทุก เนาะน้ำหนักบรรทุกรวมกันได้เท่าไหร่ maximum มันเท่าไหร่ สี่สิบสองจุดแปดห้า ตันอ่าเราก็โอ้โหจัดแจงได้เลยสินค้าของเราเนาะก็วางเข้าไปได้ต่อมาก็เป็นชนิดอื่นๆอันนี้อาจารย์ขออนุญาตไม่ได้ลง detail เยอะเนาะก็เลือกเอาว่าเหมาะกับสินค้าของเราอย่างไรสอนวิธีการดูไปแล้วเนาะก็กว้างยาวสูงเนี่ยเป็นส่วนสำคัญ น้ำหนักปริมาตรพิกัดบรรทุกจะมีทั้งรถเปล่าและแล้วก็บรรทุกสินค้าเข้าไปได้เท่าไหร่กว้างยาวสูงเนี่ย ส่วนที่มันแตกต่างกันระหว่าง สี่ล้อกับแปดล้อก็คือความยาวเนาะยิ่งล้อเยอะยิ่งจำนวนล้อมากมันสามารถรับน้ำหนักได้เยอะขึ้นเนาะมันสามารถรับน้ำหนักได้เยอะขึ้นอันนี้เป็นรถโบกี้ข้างต่ำเนาะวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างก็จะเหมาะสมในการวางเนาะขนส่งตรงนี้ รถข้างสูงตรงนี้ถ้ามีคำว่าข้างเนาะข้างสูงตรงนี้จะไม่มีหลังคาเมื่อกี้ข้างต่ำลักษณะมันจะเป็นแผงแผงเหล็กขึ้นมากั้นนิดเดียวไม่สูงมากนะเนาะเราอาจจะวางสินค้าเข้าไปได้เนาะข้างสูงขึ้นมาก็จะรองรับด้านข้างได้สูงขึ้นเนาะตรงนี้ต่อมาเป็นรถเทข้างอันนี้เหมาะกับสินค้าเทกองแล้วเนาะมีตัวไฮดรอลิกในการเท ยกได้เนาะยกเทสินค้าลงขึ้นลงได้เนาะตรงนี้ ดูจากสภาพรูปแล้วเนี่ยเนาะดูตัวรถพ่วงของการรถไฟก็อาจจะเก่าเนาะอาจจะเก่านิดนึงแต่ก็ยังพอให้บริการได้อยู่เนาะช่วย save cost ให้กับผู้ประกอบการได้เนาะโบกี้ข้างโถงเนาะรถข้างต่ำเทข้างก็แล้วแต่เนาะอันนี้เป็น ขบวนรถที่เป็นเฉพาะแล้วเนาะก็เป็นขบวนรถบรรทุกน้ำมันข้นเนาะแล้วก็โบกี้บรรทุกน้ำมันเนาะอ่ะก็ลองดู ที่จะเหมาะสมกับสินค้าของเราเนาะอีกอันนึงก็เป็นรถบรรทุกตู้สินค้าเนาะก็เป็นเหมือนพื้นเรียบถ้าเรามองดูในรถถ้ามองอันที่แล้วเนาะบทที่แล้วจะเป็นรถพื้นเรียบเนาะเราเอาตู้สินค้าวางได้เนาะตรงนี้ก็เหมือนกันเนาะรถบรรทุกตู้สินค้าเนาะเขามีตัวย่อของเขาเนาะพอตอเนาะอ่าก็ทุกอันมีตัวย่อหมดเลยเนาะแล้วก็บรรทุก ตัว วัสดุที่มันขนาดใหญ่ก็ได้เนาะใช้รถชนิดนี้ก็ได้ อีกหนึ่งอันก็คือพวกปูนซีเมนต์เนาะปูนซีเมนต์ก็จะเห็นอยู่เนาะก็จะมี รถตัวรถพ่วงที่เป็นลักษณะเฉพาะของเขาเนาะ อ่ะสุดท้ายตรงนี้ทุกขบวน ก็จะมีรถสัมภาระมีเครื่องห้ามล้อ เราจะเห็นว่าสมมติว่ารถ รถไฟเนาะอ่ะย้อนไปนิดนึงทำขบวนมาทั้งขบวนเลยมีหัวรถจักรแล้วก็ตัวรถพ่วงเป็นรถบรรทุกปูนซีเมนต์ทั้งหมด เราจะเห็นได้ว่าสุดท้ายของขบวนเขาจะ มีตัวรถสัมภาระมีเครื่องห้ามล้อตรงนี้ อันนี้จะเป็นส่วนที่จะเหมือนเป็นเบรก มีหัวรถจักรเป็นตัวนำขบวนมีเบรกแล้วเนาะเวลาเขาเบรกก็เบรกด้านหน้า ต่อมาด้านท้ายก็ต้องมีเบรกคอยควบคุมช่วยด้วยในการหยุดรถเนาะก็มีเครื่องห้ามล้อและบรรทุกสัมภาระได้ด้วยเนาะตรงนี้ในทุกๆขบวนก็จะติดตั้งเครื่องนี้ไว้ด้วย ในกรณีที่ถ้าเป็นรถที่มันขนสินค้าที่มีน้ำหนักเยอะๆเนาะต้องควบคุมความเร็ว เราก็จะมีรถตัวนี้เนาะรถสัมภาระมีเครื่องห้ามล้อเนี่ยพ่วงอยู่ด้านท้ายทำขบวนด้วยเนาะอันนี้ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับผู้ประกอบการที่เป็นลูกค้าแต่จะเกี่ยวข้องกับการรถไฟเขาจะดีไซน์ออกแบบ ดูทางหลักของวิศวกรรมดูสินค้าดูขบวนซิว่ามันต้องใช้ความเร็วเท่าไหร่ดูน้ำหนักทั้งหมดเนาะจะมีหรือไม่มีก็ได้แล้วแต่ของการรถไฟเขาเนาะอันนี้ก็จะให้เห็นเรื่องของ รถ สัมภาระเนาะรถพ่วงตัวรถจักรต่างๆอ่ะองค์ประกอบต่อมาก็คือเรื่องของระบบอาณัติสัญญาณเนาะระบบอาณัติสัญญาณ มีทั้งใช้คนเนาะใช้คนแล้วก็มีทั้งใช้ตัวระบบ ไอ ที เข้ามาอ่าใช้ระบบ ไอ ที ติดตั้งไว้ก็คือเหมือนเป็น ง่ายๆก็คือเหมือนสัญญาณการจราจรป้ายเตือนต่างๆเนาะหรือถ้าเป็นตามสถาสถานีรถไฟถ้าเป็นต่างจังหวัดนิดนึงก็จะมีพนักงานเนาะอ่ะโบกธงสีแดงสีเขียวเราจะเห็นอยู่เนาะตรงนี้คล้ายๆเหมือนจราจรเนาะมีเครื่องกั้นเวลาจุดที่จะมีถนนตัดผ่านรางรถไฟก็จะมีเครื่องกั้นคอย แจ้งเตือนคนที่ร่วมจะตัดที่เป็นถนนเนี่ยรถรถยนต์จะรู้และรถไฟจะมาต้องปิดเครื่องกั้นลงเนาะตรงนี้เป็นเบสิกปกติมีป้ายแจ้งเตือนต่างๆต่อมาองค์ประกอบอีกหนึ่งส่วนก็คือเรื่องของการกำหนดเส้นทางและตารางการเดินรถเนาะตรงนี้เราจะดู การให้บริการของการรถไฟเนาะการกำหนดเส้นทางและตารางการเดินรถเนี่ยผู้ประกอบการที่เป็นลูกค้าเนี่ยอย่างพวกเราเนี่ยขนส่งจะเอาสินค้าเข้าไปขนส่งด้วยเนี่ย เราจะต้องอาศัยการจัดตารางการเดินรถของการรถไฟที่เขาจะแจ้งมาทุกๆวัน ว่าชั่วโมงนี้เวลานี้นะจะมีขบวนรถอะไรบ้างออกกี่โมง ต้องนำของมาเตรียมขึ้นลงกี่โมงเนาะเราไม่สามารถบริหารจัดการการเดินรถได้ด้วยตนเอง เราต้องอาศัยผู้ประกอบการที่เป็นหนึ่งเดียว monopoly ของเราเนี่ยคอยให้บริการเนาะตารางเวลาการเดินรถ ส่วนของเรามีหน้าที่ทำอะไรก็คือเอาตารางของการรถไฟมาดู คอยจัดการสินค้าของเราให้มันมาทันกับเที่ยวรถนั้นนำสินค้าไปส่ง แล้วก็ดูซิว่าปลายทางถึงเมื่อไหร่ ก็แจ้งกับลูกค้าของเราก็มีการจัดการภายในให้มันตรงกับตารางการเดินรถของการรถไฟเพียงเท่านี้เนาะเราไม่สามารถไปดีไซน์ได้ว่าโอ้โหเลือกช้อปปิ้งเลยว่าเขาจะออกรถกี่โมงทำกี่โมงต่างจากการขนส่งทางถนนที่เราเป็นอิสระในการดีไซน์ได้เราออกเวลากี่โมงเราก็ขับรถออกไปเลยเนาะแต่ทางรถการรถไฟเนี่ยจะต้องรอคอยนิดนึงอ่ะ มีลักษณะที่ให้เราจดจำนิดนึงหนูดอกจันนิดนึงเนาะเรื่องของการวางแผนจัดทำการกำหนดกำหนดตารางการเดินรถเนาะก็มี องค์ประกอบที่ผู้ประกอบการต้องดูอะไรบ้างเนาะหนึ่งเลยก็คือความจุของทางเมื่อกี้เนาะถ้าเป็นดูในคลิปวิดีโอรางที่ทำจากไม้เนาะหมอนรองรางที่เป็นไม้เนี่ยความจุของทางก็คือหนึ่งร้อยขบวนต่อวันเราอาจจะดูเส้นทางที่มันบางเส้นทางตัวรางรถไฟเป็นไม้หมอนรองรางบางเส้นทางเป็นคอนกรีตเนาะก็อยู่ที่ว่าความจุของทางเนี่ยเขาจะกำหนดมาว่าขบวนวิ่งสวนทางกันได้กี่ขบวนต่อวันเนาะตรงนี้ก็ดู ดูซิว่าเราจะไปเส้นทางนั้นเนี่ยมันมีความต้องการเดินทางเยอะหรือเปล่าถ้า เราจะขนสินค้าไปในเมืองชุมชนที่มันมีรถขบวนโดยสารเยอะๆบ่อยครั้งเนี่ยเนาะเช่นพุ่งตรงไปเชียงใหม่นี่มีนักท่องเที่ยวมีขบวนรถโดยสารบ่อย เรื่องของความจุของทางเนี่ยในการขนส่งสินค้ามันอาจจะถูกลดระดับลงมาเนาะขบวนรถมันอาจจะมีระยะเวลาความถี่ตารางการให้บริการของขบวนรถสินค้าเนี่ยค่อนข้างน้อยสัดส่วนมันจะไปตกอยู่ที่ขบวนรถของผู้โดยสารเพราะว่าความจุของทางเนี่ยมันจะเข้ามา ครอบของเราเนาะว่าสมมุติว่าได้หนึ่งร้อยขบวนเนาะ เลขกลมๆแล้วกันหนึ่งร้อยขบวนรถผู้โดยสารเนี่ยปาไปแปดสิบขบวนแล้วสินค้าก็อาจจะต้องอยู่แค่เพียงยี่สิบขบวนเนาะเพราะว่าความจุของทางมันรับน้ำหนักไว้เท่านี้ เราก็ดูซิว่าโอ้โหเหลือแค่ยี่สิบขบวนเราจะ ขนไปเมื่อไหร่ถึงเมื่อไหร่อย่างไรดีเนาะตรงนี้ก็ลองดูความจุของทาง
มันเมื่อกี้คุณคุณอ่ะ
ความต้องการด้านกำหนดเวลาเนาะความต้องการด้านกำหนดเวลาอ่ะอันนี้เป็น ห้าจุดสอง ของเราเนาะ อ่ะ ดูซิว่ารถไฟ มีความต้องการได้กำหนดเวลาเขากำหนดมาให้แล้วเนี่ย request มาเมื่อไหร่ส่งเมื่อไหร่อย่างไรเราลองดูเอามาเทียบดูตารางของลูกค้าเทียบกับตารางของการรถไฟดูซิว่าความต้องการเนี่ยมันตรงกันเราก็เลือกไปในเวลานั้นเนาะดูต่อเนื่องมาก็คือสนองต่อนโยบายของภาครัฐอันนี้มีการขนส่งที่เป็นของภาครัฐด้วยเช่นเราเคยเห็นอาจจะเคยเห็นในภาพข่าวในรูปในหรืออาจจะเห็นของจริงแล้วที่มันมี การขนส่งพวกยุทโธปกรณ์เนาะเอารถถังไปไว้ข้างบนหรือขนส่งน้ำมันเพื่อเอาไปเติมในกิจการของภาครัฐเช่นขบวนรถคันนี้เป็นขบวนรถน้ำมันดิบจะเอาไปเติมให้กับ การทหารในชุมชนในค่ายทหารต่างๆเราก็ลองดูว่า ขบวนรถเขาจะแจ้งมาเลยเป็นขบวนรถสินค้าขบวนรถของทางการเนาะเราดูซิว่า เขา มีการบริหารจัดการในเส้นทางเดียวกันกับเรามากน้อยเพียงใดเนาะถ้ามีมากๆเนี่ยตรงนี้เราอาจจะเสียเวลาแต่โดยส่วนใหญ่ ของภาครัฐเนี่ยจะวิ่งไม่ค่อยเยอะหรอกแค่มาร่วมใช้เส้นทางด้วยเฉยๆเนาะเขาจะให้บริการกับประชาชนทั่วไปเป็นหลักมากกว่า ต่อมาเรื่องของลำดับอันนี้ดอกจันทีหนึ่งดอกจันเนาะดอกจันลำดับลำดับความสำคัญเนาะอ่ะ ที่อาจารย์บอกไปเนาะขบวนรถเนาะมีขบวนที่เป็นรถพ่วงด้วยตู้โดยสาร สินค้าที่เป็นสินค้าปกติเช่นอิฐหินปูนดินทรายน้ำมันข้นเนาะและอีกหนึ่งส่วนก็คือขบวนรถที่เป็นตู้สินค้าคอนเทนเนอร์ ลำดับดูความสำคัญอันแรกสุดเลยเมื่อจะต้องสับหลีกสับเปลี่ยนกันเนื่องจากรางรถไฟของเราเป็นรางเดี่ยวขบวนแรกที่จะได้ไปก่อนให้ดอกจันตรงนี้ไว้ก่อนก็คือขบวนรถ ของผู้โดยสารจะต้องเป็นอันดับที่หนึ่งที่จะได้ใช้เส้นทางก่อน ต่อมาในขบวนรถสินค้าด้วยกันเนาะในขบวนรถสินค้าด้วยกันเองขบวนบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์จะได้ใช้เส้นทางก่อนขบวนที่เป็นสินค้าประเภทอื่นๆเนื่องจากสินค้าที่มีตู้คอนเทนเนอร์แสดงว่าเราบรรจุเพื่อจะส่งออกก็ดีเนาะหรือนำเข้ามาแล้ววางแล้วก็ไปส่งลูกค้ามันมีไทม์ไลน์ที่ค่อนข้างจำกัดถ้าจะส่งออกขบวนรถที่เป็นตู้คอนเทนเนอร์จะต้องไปเชื่อมกับตารางการเดินเรือ ดังนั้นเนี่ยเขาจะให้ผู้โดยสารไปก่อน ขบวนตู้คอนเทนเนอร์ล้วนเนี่ยไปที่สองและขบวนตู้สินค้าที่เป็นสินค้าประเภท
จะกระโดด
จิปาถะทั่วไปไปลำดับที่สาม
เพื่อนมันโดด
ดังนั้นจะเห็นได้ว่าลำดับเขามีเนื่องจาก เขาเรียกว่าอะไรดีรางเนาะมันเป็นรางเดี่ยวลำดับมันก็ลดลำดับลงมาถ้าเผอิญอาจารย์ทำธุรกิจข้าวเปลือกข้าวสารโรงสีแล้วกันเนาะขบวนรถของอาจารย์กลายเป็นขบวนสินค้าเกษตรลำดับของอาจารย์กลายเป็นอยู่ลำดับสุดท้ายเนื่องจากให้ผู้โดยสารไปก่อน ยิ่งอาจารย์จะขนไปในจังหวัดที่เป็นชุมชนท่องเที่ยวเชียงใหม่หนองคาย ลงไปข้างล่างสุราษฎร์ธานีตรงเนี้ยอาจารย์ต้องดูเวทดูเลยว่าโอ้โหลูกขบวนของผู้โดยสารเพียบเลยขบวนตู้คอนเทนเนอร์ก็มีของอาจารย์ไปลำดับสุดท้ายมันจึงเกิดความล่าช้าเป็นที่มาของการ delay ต่างๆที่สะสมกันมาเรื่อยๆไปทางรถไฟบวกเวลาเพิ่มไป สองถึงสาม ชั่วโมงอันนี้เป็น basic มาตรฐานเนื่องจากมีตารางการเดินรถที่จะต้องสับเปลี่ยนลำดับความสำคัญแล้วก็ข้อจำกัดเรื่องของรางที่เป็นรางเดี่ยวด้วยเนาะตรงนี้ก็ให้เรา เอาไว้ในหัวไว้ในใจเนาะในการทำงานก็ดูลำดับ ต่างๆดีไซน์ซิว่ายังไงลูกค้าต้องเจรจาต่อรองกับลูกค้านะว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เหตุผลต่างๆแบบนี้นะคุณอาจจะได้สินค้าช้าหน่อยก็แล้วแต่อยู่ที่เทคนิคของเราเนาะ ก็ให้เป็นความรู้ไว้ว่าโอ้โหทำไมมันถึงช้าทำไมมันถึงไปไม่ได้ทำไมมันถึงโอ้นู่นนี่นั่นปัญหาต่างๆเกิดขึ้น